สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้กับช่องรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือจังหวัดปทุมธานีคลอง10นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเฟอร์นิเจอร์ไม้หายากนะครับ หายาก ที่สุดยอดแบบว่า 100 ต้นจะมีสักต้นหรือ 1,000 ต้นจะมีสักต้นนะผมเขาเรียกว่า rare item นะครับสำหรับคนสะสมไม้หรือซื้อไปสะสมซื้อไปตั้งโชว์นะครับสำหรับงานชิ้นนี้ผมไม่ควรพลาดทั้งหมดนะผมขอนำเสนอ 3 อย่างนะครับผม 3 อย่างเป็น rare item ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่กำลังมองหาเนี่ยผมเฟอร์นิเจอร์ที่อยากไปสะสม อยากเอาไปทำพิพิธภัณฑ์ หรือเก็บสะสมผมเป็นมรดกนะครับผมสำหรับช่องรุ่นค้าไม้นะครับผมไม่ควรพลาดจริงๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรุ่นค้าไม้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูไม้ที่ว่าหายากๆกันครับไป เดี๋ยวขอนำเสนอหนึ่งอย่างนะครับหนึ่งอย่างนะครับ ผมเขามี3ชิ้นนะผมแต่จัดโดนให้อยู่ในหมวดหมู่หนึ่งอย่างก่อนนะครับเอามาดูกันก่อนเลยครับนี่หนึ่งอย่างนะครับ ผมที่ผมอยากนำเสนอ rare item นะครับ item นี้ผมถามว่าหายากไหมปัจจุบันนี้นะครับตังไม้แผ่นเดียว136นะผมยาวเกือบประมาณ2 เมตรนะครับ ไม้แผ่นเดียวแบบนี้ หายากไหมครับผมว่าปัจจุบันนี้หายากนะครับ ตอนนี้เริ่มหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับ ผม คือตอนนี้นะครับ ปัจจุบันนี้แล้วตัวนี้เป็นไม้ร้อยด้วยนะครับ ถือว่าเป็น item นะผม rare item อีกหนึ่งอย่างนะครับ ถามว่า ยังไม่ที่สุดใช่ไหมครับผมยังไม่ที่สุดใช่ไหมครับผม มาดูอีกนะผมมาดูอีกนี่ครับ โต๊ะกลม150ไม้แผ่นเดียว ถือเป็น rare item ไหมครับผม ถือว่าเป็นไม้หายากหรือเปล่าครับ ตอนนี้นะครับ ผมเป็นไม้มะค่าแล้วมีลายด้วยนะครับ ไม้หนาประมาณ4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ เป็น rare item ยังครับผม ตอนนี้ถือว่าเป็นของหายากอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ในปัจจุบันนะผม และต่อมานะครับ ชิ้นที่3ที่ผมอยากนำเสนอคือนี่ โต๊ะ นะผมไม้แผ่นเดียวนะครับ150นะผมยาว2 เมตร 60นะครับ ตัวนี้เป็นไม้มะค่าแผ่นเดียว ถามว่าสีตากแดดแบบนี้นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ถือว่าเป็นไม้ไม่มีตำหนิเลยนะครับผม สีถลอกสีจืดนะผม แต่ตัวเนี้ย ต่างชาตินะผมติดจองไปแล้วนะครับ ตัวเนี้ยต่างชาติเขาติดจองไปนะครับ แต่ยังไม่มัดจำนะผมแต่ก็เคยค้าขายกันอยู่นะครับผมท่านใดที่สนใจเนี่ย ตัวนี้ผมมัดตัวเนี้ยติดจองอยู่นะผมแต่เขายังไม่มัดจำแต่ก็ยัง ถ้าหลุดจองเมื่อไหร่นะผมจะผมมาแจ้งนะผมก็เหลือ2ชิ้นนี้นะครับ150เนี่ยตัวนี้ไม่มีขานะผมแต่ผมจะไปหาขาใส่ให้นะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ หายากมากนะครับหายากมากนะผมหายากมากๆนะครับ150เนี่ยแล้วก็จะหาไม้หนาๆแบบนี้นะผมไม้สวยๆทรงสวยแบบนี้นะครับหายากมากนะทำสีตัวนี้สวยแน่นอน ผมรับประกันให้ครับสวยแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับ หนึ่งแผ่นนะผมพร้อมขาตั้งนะผมเบ็ดเสร็จพร้อมทำสีเลยนะครับ ผม ที่จริงนะผมขายอยู่ 65,000 นะครับ 65,000 นะผมไม่เอานะผมเอาแค่ 60,000 พอสำหรับความหายากชิ้นนี้นะครับผมอยากใครอยากได้ครอบครองนะครับผมก็โทรมาผมสอบถามผมท้ายคลิปไปนะผมเพราะเบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นไม้หายากอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมบอกว่า150พร้อมขานะครับผมอย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมขาเขาไม่มีผมกำลังจะหาขานะผมติดต่อซื้อขาเขาอยู่นะผมอาจจะเป็นลูกกึ่งลูกใหญ่ๆของเป็นไม้มะค่านะครับแล้วทำสีให้เบ็ดเสร็จนะผม หน้าร้านขายอยู่ 65,000 นะผมแต่ผมเอาแค่ 60,000 พอนะครับไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ใครอยากไว้ครอบครองนะผมเชิญได้เลยนะครับต่อมาตัวนี้ ไม้ มะค่าแผ่นเดียวต่างไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับ136ไม้แผ่นเดียวไม้ร้อยนะครับไม่มีตำหนิแตกนะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะครับ ยาวประมาณเกือบ2 เมตรนะครับผมเอา 45,000 บาทนะครับทำสีให้ใหม่หมดนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าใกล้เคียงผมส่งให้ฟรีนะผมไป แต่เสร็จตรงนี้แล้วครับผมเดี๋ยวดูแล item อีกหนึ่งอย่างครับ ไม้หายากอีกหนึ่งชิ้นนะผมเป็นชิ้นที่2นะครับที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือ มาดูกันครับผมตัวนี้นะครับอ๋อนี่ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะผมดูใกล้ตากล้องอยู่ยังไงก่อนนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปดูผมเลื่อนให้นะครับผมเลื่อนไปให้ดู นี่ ท่านผู้ชมอาจจะมองว่าโอ้โหเป็นห้องเต้นะผมเป็นเก้าอี้นอนปรับนอนได้ปกติ จะความพิเศษอยู่ตรงไหนความพิเศษอยู่ตรงไหนนะผมจะหายากตรงไหนนะครับผมบอกว่า ความพิเศษของเขาไม่ใช่เขาเป็นแค่ห้องเต้นะผมหรือแค่เป็นแค่ไม้ปรับนอนนะผมความพิเศษของเขาอยู่ที่ไม้นะผมมาดูใกล้ๆนี่ ตากล้องเห็นชัดไหมครับผมไม่ท้ายก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นไม้อะไรนะครับผมบอกว่าไม้ตระกูลนี้นะครับผมไม้ชิ้นนี้ชนิดนี้นะครับ มีลวดลายในตัวแล้วก็มีความพิเศษของลวดลายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ และนี่ก็คือลวดลายหนึ่งในความพิเศษของไม้ชิ้นนี้ก็คือไม้ประดู่นะผมไม้ประดู่นะครับมีความพิเศษยังไงนะครับผมหนึ่งลายตาไม้ถือว่าติดหนึ่งนะผมเป็นไม้ที่หายากและมีราคาแพงนะผมในประเทศไทยนะครับสองไม้ลายปุ่มนะผมถ้าปุ่มยิบนะครับผมบอกเลยราคาหลักล้านนี้ไม่เกินจริงนะผมสามนะครับ ปุ่มลายเป็นไม้ลายเสือนะผมเช่นตัวนี้นะครับลายเสือนะผมนี่ ไม้ลายเสือเกิดจากธรรมชาตินะครับผม100 ต้นหรือ1,000 ต้นนะผมอาจจะพูดเวอร์ไป ถือว่าหายากแล้วกันนะผมบางที่เลยผมบอกเลยว่าหายากจริงๆนะครับเราจะไม้จะหาสวยๆลายชัดๆแบบนี้นะผม หายากมากนะครับไม่ใช่ว่าผมมาเวอร์ว่า100ต้นพันต้นจะมีต้นมันคือเรื่องจริงนะผมปุ่มเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเกิดจากต้นไม้แบบนี้นะครับปุ่มเนี่ยเราพอได้เห็นจากเนื้อด้านนอกคือแบบว่ามองไปสาดตาไปเห็นปุ่ม เรายังเพิ่งรู้ว่าตัวนี้ปุ่มคือ รูปทรงเป็นยังไงนะผมลายสวยไม่สวยเราพอยังรู้จากสรีระของหนามปุ่มจากข้างนอกนะผม แต่ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างในนะผมเราไม่สามารถรู้เลยว่าด้านในเนี่ยมันจะเป็นลายอะไรด้านในจะเป็นลายเสือลายหยดน้ำนะผม หรือจะเป็นลายที่แปลกกว่านี้นะผมแต่ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในจัดที่ว่าไม้หายากลายหายากนะผมลายเสือนะผมและทำมาฮ่องเต้ และสำหรับคนที่ทุนนะผมไม่มากนะครับหรืออยากจะเก็บไปสะสมหรืออยากจะไปใช้เนี่ยผมบอกว่าหน้าร้านผมขายอยู่ 25,000 นะผมสำหรับของหายากแบบนี้นะครับ 25,000 นะครับนำเอาไปใช้จริงได้นะครับเอาไปใช้โชว์ก็ได้โชว์ด้วยใช้จริงด้วยนะผมสะสมก็ด้วยนะครับ แต่ ในคลิปนี้ผมวัยรุ่นค้าไม้ในคลิปนี้ผมเอาแค่ 18,000 นะผม 18,000 บาทเท่านั้นนะครับหน้าร้านคือ25,000 ถามว่า บางคนนะครับบอกว่าแพงบางคนบอกว่าโอ้เป็นไม้หายากราคานี้ถืออยากได้บางคนบอกว่าถูกมากเลยผมสามารถซื้อได้ มันคือนะผมราคานี้นะผมถ้าท่านผู้ชมถูกใจเอาไปพิจารณานะผมไม่ต้องมาดราม่าว่าโอ้แพงหรือถูกนะผมถ้าชอบนะผม สามารถโทรสั่ง สอบถามแล้วก็สั่งซื้อผมได้เลยไม้แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่า ไม่ใช่ว่าจะมีทุกบ้านนะครับผมฮ่องเต้เนี่ยหาง่ายมากแต่ไม้แบบนี้หายากมากนะครับผมนี่ครับเป็นฮ่องเต้ผมไม้ประดู่ลายเสือนะครับนำเสนอวันนี้ครับ rare item สำหรับคนนักสะสมไม้นะครับรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าเขาหายากยังไงนะผมความพิเศษเขานะครับนี่ ตอนเด็กผมชอบเอามาตีลูกระนาดแบบเต้งๆๆครับ นี่สุดยอดมากนะครับลายเสือลายเสือทั้งตัวเลย นี่ครับลายพ้อยเลยนะครับ เนี่ยลายตาไม้เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยลายตาไม้เขาจะเป็นแบบดวงตาไม้อย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นเนี่ยตาไม้อย่างนี้นะครับผมเป็นดวงตาเหมือนลักษณะเหมือนตาคนเนี่ยแหละครับเนี่ย ลายตาไม้ตาไม้มีหยดน้ำด้วยนะผมมีหยดน้ำด้วยตาไม้ด้วยโอ้โหสารพัดเลยประดู่เนี่ยสุดยอดมากนะแล้วเป็นไม้ที่โตช้านะครับเป็นไม้ที่โตช้ามาก มีลวดลายในตัวเยอะมากไม้ประดู่เนี่ยผมบอกว่าอนาคตถ้าใครจะเก็บเนี่ยถือว่าอนาคตไกลนะแต่ต้องเลือกไม้ที่มีลายนะผมที่มีลายแบบว่าเป็น rare หน่อยเป็น rare item หน่อยนะผมต่อมา ตัวนี้นะผม ที่สุดของที่สุดผมเมื่อข้างต้นนะครับที่ผมพูดไปแล้วว่าประดู่เขามีหลายลาย แต่หนึ่งในนี้คือสุดยอดนะผมบอกแล้วว่าประดู่ลายยิบนะผมลายยิบยังไงนะผมลายยิบ แบบว่าเม็ดปุ่มยิบยิบเลยราคาหลักล้านไม่เกินจริงนะผม ชิ้นนี้นะผมขอนำเสนอนะครับเป็นชุดรับแขกนะครับนี่ ชุดรับแขกสไตล์หลุยนี่ครับชุดรับแขกสไตล์หลุยนะครับ ทั้งหมดมี7ชิ้นงานเดี๋ยวผมให้ตากล้องนะผมสาด ผลงานดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหยิบตัว rare item มาให้ดู ชุดนี้นะครับเป็น ปุ่มประดู่นะครับปุ่มประดู่นะผมโครงไม้พยุงนะครับ ที่สุดของความหายากนะครับผมเลยบอกว่าผมเล่นงานไม้มาก็หลายปีนะผมถามว่าเจอเนี่ยเจอเยอะมากนะผมเจอคือ เมื่อสัก2 ปีที่แล้วเจอ1ชุดนะผมก็ถามว่าเจอ ในสายตาผมเนี่ยเจอมาแล้วประมาณ3ชุดนะผม3ชุดนะผมแต่ไม่เคยได้ครอบครองนะครับแต่ตัวนี้นะผมได้มาเป็น ผลงานนะผมเป็นงานชิ้นเอกหนึ่งชิ้นครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันผมไม่รู้ว่ากล้องมืดหรือเปล่านะ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับนี่ครับลายไม้เขานะครับเดี๋ยวผม คือตอนนี้ผมเอาไป ลอกสีนะครับลอกสีเพื่อให้ดูไม้นะครับดูครับดูลายนี่เดี๋ยวคว่ำหน้าให้ดูนะครับนี่ มาดูตรงนี้กันดีกว่าตรงนี้ง่ายกว่านะครับนี่ ครับทำไมเขาเป็นถึงว่าเป็นสุดยอดไม้เนี่ยดูครับเนี่ย ถ้าแผ่นนี้นะครับใหญ่ๆนะครับผมบอกว่าหลักล้านเนี่ยไม่เกินจริงนะครับ เป็นงานไม้ที่สวยมากนะครับผมนี่ แต่กล้องจับชัดไหมครับ นี่ครับ ไม่เกินจริงนะครับผมบอกเลยครับและโครงไม้พยุงครับท่านผู้ชมดู นี่ครับดูแผ่นนี้นะครับดูยิบยิบแบบนี้นะครับเนี่ย หายากมากครับหายากมากเอ่ยปากเลยว่าหายากมากครับผมออกปากเลยนะครับว่าสุดยอดนะผมแล้วก็ เป็นตระกูลไม้ชั้นสูงทั้งคู่นะครับโครงเป็นพยุง แล้วด้านหน้านั้นนะคือประกอบเขาเรียกว่าประดับด้วยปุ่มประดู่นะประดู่เนี่ยคือสุดยอดปุ่มที่แพงที่สุดนะผมในประเทศไทยนะครับไม่มีอะไรที่มันแพงกว่านี้แล้วครับผมแต่ที่ทาโรหรือปุ่มมะค่าหรือจะปุ่ม ตะแบกอะไรที่ว่าหายากๆนะครับผมสู้ประดู่ไม่ได้นะครับเมื่อเทียบกันไม้ต่อไม้นะครับดูครับนี่ไม้พื้นเขาแผ่นนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับผมนี่ ความหายากไม่ต้องพูดถึงนะครับมัน rare item จริงๆนะผมแล้วก็ความหายากเนี่ย ที่สุดนะผมที่สุดของที่สุดนะครับที่สุดของที่สุด ก็ตัวนี้ที่จริงมันมี9ชิ้นนะครับที่จริงมันมี9ชิ้น มันจะมี9ชิ้นก็คือจะประกอบด้วยตัวนี้นะผมทั้งหมดก็คือ2ตัวยาว4ตัวที่นั่งเดี่ยว1ตัวกลางแล้วก็2ตัววางข้างนะครับผมแต่คือที่ผมได้มาก็คือมีอยู่7ชิ้น7ชิ้นก็คือได้ประกอบด้วย2ตัวยาวนะผม4ตัวที่นั่งเดี่ยวแล้วก็มี1ตัววางข้างทำจากกลุ่มเช่นเดียวกันนะผมก็ชุดนี้นะผมชุดเนี้ยผมได้มาแรกๆนะคือคนถามผมเยอะมากครับเยอะเยอะมากครับทั้งต่างชาติทั้งคนไทยนะผมเคยเปิดราคาสูงถึง 380,000 นะผม 380,000 นะผมแล้วก็ตอนนี้นะผมตอนนี้จังหวะนี้นะครับไม่ใช่ว่าผมขายไม่ได้นะครับแต่แค่เอานะผมราคานี้นะผมเอาแค่ใน YouTube นะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ไปครอบครองนะผมหาโต๊ะกลางเนี่ยโต๊ะกลางเนี่ยผมจะบอกว่า ผมอยากจะไปซื้อไม้ที่เป็นปุ่มนะผมเป็นปุ่มลักษณะธรรมชาตินะผมเป็นไม้ปุ่มอะไรสวยๆหน่อยนะผมมันตั้งไว้ตรงกลางผมบอกว่าชุดเนี้ย แล้วมีปุ่มไม้ตรงกลางเนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะผมแต่ถามว่า จะไปขุดจะไปหาที่ไหนถือว่าหายากนะผมก็เลยผมจะเอาแค่ 250,000นะผมจาก 380,000นะครับที่เคยตั้งไว้นะครับเอา 250,000สำหรับคนที่ชอบนะผมหรือไหวเท่าไหร่มีมุมคือจะหาโต๊ะกลางใส่ได้นะครับก็โทรมาหาผมเลยว่าผมมีโต๊ะกลางที่จะเอาไปใส่นี่ผมมีมุมที่จะเอาไปทำนะผมอยากเอามาโชว์จริงๆนะผมราคาลองสวนได้นะครับผมสำหรับของหายากแบบนี้นะไม่ใช่ว่ามีบ่อยๆนี่ครับคือเป็นไม้พยุง มี ชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับเขา ได้กล่าวกับผมว่า ชุดเนี้ยเป็นไม้ชิงชันโครงเขาไม่เป็นไม้ชิงชันเขาบอกว่าเขาบอกว่าโครงนี้เป็นไม้ชิงชันแต่ผมบอกว่าพยุงผมแต่คือพูดภาษาคืออาจจะแปลอะไรเงี้ยคือลำบากนะผมแต่ผมบอกชุดนี้เป็นพยุงเขาบอกว่าผมเนี่ย ยังดูไม้ไม่เป็นยังประสบการณ์ยังน้อยอยากเขาจะสอนผมดูนะผมกล่าวเลยนะครับ ไม้ในประเทศไทยนะผมเบอร์ไหนก็ไม่รู้นะครับในประเทศไทยนะครับพ่อค้าไม้นะครับ ขอให้นะผม เป็นหลักสากลนะครับผมไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรเมื่อความถูกนะผมไม่เคยกลัวนะผมสำหรับพ่อค้าไม้เนี่ยมาจากประเภททั้งต่างประเทศนะผมประเทศไทยต่างประเทศหรือจะออกมานอกโลกผมไม่เคยกลัวนะผมก็คือ ของผมแท้แท้จากตาเปล่านะผมแท้แบบสากลไม่ใช่แท้ของใครท่านใดท่านหนึ่งนะมาแอบอ้างว่า ชุดนี้เป็นชิงชันเพื่อจะกดราคาผมมันเป็นไปไม่ได้นะผมตัวผมเนี่ยอาจจะอายุน้อยนะครับแต่ประสบการณ์ผมเนี่ยค้าไม้มานะ ไม่อยากจะคุยนะผมแต่ผมรับประกันไม้แล้วกันนะผมรับประกันยันชั่วลูกชั่วหลานนะผม วันนี้ซื้อไปวันหนึ่ง อยากจะเบื่อเอามาขายได้ถ้าใครบอกว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ชิงชันไม่ใช่พยุง เอามาคืนผมแล้วก็เอาคนที่พูดออกมาด้วยนะครับผมจะสอนให้ดูนะผมจะสอนให้ดูผมใจนักเลงนะผมใจผมอะนักเลงกล้าผิดชอบนะผม ทั้งเรื่องผมขายไปแล้วกล้ารับผิดชอบกล้ารับคืนด้วยนะผมถ้ามันไม่ดีจริงก็คือผมขอคืนเอาเงินไปจบนะผมง่ายดีด้วยนะครับแต่ตัวนี้คือแท้คือแท้นะครับเดี๋ยวผมมาดูว่าเขาเป็นพยุงยังไงนี่ครับ นี่ เขาเป็นพยุงยังไงครับดูครับดูนะครับนี่ดูลายพยุงนะครับ แต่ถามว่าไม้เขาเป็นไม้ตัวเล็กนะครับเนี่ยไม้เขาเป็นไม้ชิ้นเล็กลวดลายเขาก็เลยอาจจะดูยากนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับยังมีเขาโครงให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นลายเขาไหมครับเขาจะออกจะสีเข้มนะผมกว่าไม้ชิงชันนะครับผม อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าสีเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับนี่ ดูเส้นดูริ้วนะครับของไม้นะครับนี่ครับ นี่ แต่ค่อนข้างจะดูยากนะผมดูยากเพราะว่าอาจจะรายละเอียดของเขาเพราะว่ามันเล็กนะผมแต่คือชัดเจนคือเขาเป็นไม้พยุงนะผมไม้พยุง แล้วก็หลักสากลก็คือ ผมไม่ต้องอะไรมากนะครับเพราะลูกค้าต่างชาติเนี่ยผมส่งออกเยอะหมดนะ ก็มีคนเป็นร้อยนะครับเขาบอกว่าพยุงใช่คือพยุงกับประดู่นะผมมีอยู่แค่คนเดียวคือลูกค้า จากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับมาฉีดก็คืออยากจะเห็นผมเป็นเด็กนะผมจะกดราคาเพื่อจะเอาของถูกนะครับผมแต่ผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าจะเอาราคาอย่างนี้ผมขายให้ประเทศไทยดีกว่าหรืออยู่กับผมดีกว่าผมไม่ซีเรียสเรื่องตังค์นะผมจะขายได้หรือขายไม่ได้ตัวนี้เป็นของหายากนะผมเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะมีคนเห็นค่าในตัวเขานะครับอยากมาดูว่าชิงชันจะเป็นยังไงมาดูกันนะ นี่ชิงชันเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะออกแดงๆนะผมลวดลายนะครับดูครับนี่ ลวดลายเขาจะออกกันนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีเส้นเล็กๆขุยๆนะครับแล้วลวดลายเขาจะไม่ค่อยเป็นเหมือนพยุงพยุงเขาจะสีเขาจะกลืนไปเลยแต่ของชิงชันเนี่ยเขาจะมีเส้นใครเส้นมันนะครับเส้นเขาจะโดดเด่นกว่าเนื้อของพยุงนะครับเนี่ยเส้นเขาจะโดดเด่นคือเส้นสีดำปื้ดๆเนี่ยนะครับเนี่ย ลวดลายของเขาเนี่ยครับนี่อันนี้คือชิงชันเนี่ยคือชิงชันนะครับเนี่ยคือชิงชันนะครับเนี่ย คือไม้ชิงชันนะครับเห็นไหมครับลวดลายเขาจะ นี่ครับเนี่ยลวดลายเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับนี่ โอเคนะผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่ อยาก จะมาชมตัวจริงนะผมก็เชิญที่ร้านผมเฟอร์นิเจอร์น้องเสือจังหวัดปทุมธานีคลอง10นะครับแล้วก็ ชิ้นนี้นะผมจบผมเปิดราคาไปที่ 250,000นะผม 250,000 ท่านใดที่สนใจนะผมอยากเอาไปใช้หรือไปสะสมก็ ต่อรองกันได้นะครับถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันไม้อยู่ประเทศไทยผมยังยินดีนะผมกว่าอยู่ต่างประเทศนะครับผมแต่ถามว่าผมเป็นพ่อค้านะครับผมราคาพอได้กำไรผมก็อยากจะแบ่งไปให้นะครับเพราะว่า คือ ของผมที่อยู่ตอนนี้คือการหมุนเวียนนะผมซื้อมาขายไปนะผมแต่ใจจริงนะครับอยากให้อยู่ประเทศไทยซะมากกว่านะครับให้ดูลูกหลานเขาลูกหลานเรานะผมคนรุ่นลูกหลานอย่างผมนะครับคนรุ่นหลังเนี่ยอายุเท่าผมเนี่ยจะได้เห็นนะผมของสวยๆแบบนี้นะครับผมแต่ก็คือชุดเนี้ยผมจะพูดตามตรงนะครับชุดแบบนี้นะครับ ที่มาอยู่กับผมได้ก็เพราะลูกหลานนะครับเพราะว่าคนอายุอย่างผมเนี่ยแหละเขาขายมาเขาไม่ชอบนะครับผมเขาไม่ชอบผมแต่ถามว่าปัจจุบัน เขาเรียกว่าอะไร ต่อไปเนี่ยจะหายากมากและไม้จะแพงขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายไม้เนี่ยเราโตขึ้นนะผมประชากรเราก็เยอะเยอะขึ้นไม้เนี่ยต้องการนะผมความต้องการของไม้เนี่ยเยอะ จะไปหาที่ไหนก็ไม่ได้ครับเพราะว่าไม้โตมีอายุของเขาครับ โตช้ามากและหายากมากนะครับผมโอเคนะผมก็ฝากผลงานไว้นะครับ3ชิ้นนะผม ของหายากทั้งหมดเลยนะครับผมก็ โอเคครับผมก็ก่อนจะจบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องคุณธรรมะด้วยครับตอนนี้ก็สวัสดีครับ